หนูเกรียนเก่งไหมพี่มันคือฮาคิเกาะครับ ในการ์ตูนอ๋อวันพีซ ว่างๆจะทำ น้ำจิ้มสูตรทางเราไปให้พี่เก่ง ชิม ได้ ไหมคะที่เรียบด่วนได้ เอามาดิเอามา เอามา เพื่อจะเพื่อจะทีเด็ดบ้าง อ๋อจะเอาน้ำจิ้มมาขายพี่เหรอ
ได้เราเดี๋ยวไว้น้ำ
ขาย
น้ำพริกยัด
ได้แสนปะครับปลาหมึกได้ครับ ปากพี่นี่สักใช่ไหมครับใช่ครับสักสีดำเก็บพุงหน่อยเก็บพุงไม่อยู่ เก็บพุงไม่อยู่แล้วตอนนี้ วันนี้ขายไหมครับ ขายครับ พี่ขายปลาหมึกตัวละเท่าไหร่ครับตัวละร้อยยี่สิบบาทครับตรงท้องพี่จะถมดำไหมครับตอนนี้รู้สึกว่า ถมดำมันเจ็บแล้วพี่จะเปลี่ยนจากถมดำเป็นถมดินแล้วตอนนี้ เจ็บมาก เจ็บจริง เจ็บจริงๆไม่ไหว ดีเจไข่ย้อยค่าที่แพงไหมครับพี่ ก็เอาเรื่องอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก็บค่าที่ไม่ได้เก็บอะไร มีคนมาบอกว่าพี่ขายแพง ค่าที่ ก็ไม่เสียคือจริงๆแล้วอะธุรกิจของทุกคนนะนะ ถ้าสมมุติว่าเขาขายแล้วเขาขายขาดทุนหรือว่าเขาไปรับปลาหมึกมาสมมติว่าอันนี้ผมพูดให้ฟังนะรับปลาหมึกมาตัวแปดสิบเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะขายเจ็ดสิบ จะได้มีคนชอบไง จะได้มีคนชอบจะได้มีคนชื่นชมว่าเฮ้ย เขาเป็นที่แรกเลยนะ ที่เขาไปรับปลาหมึกมา
ตัวมึงตัวเอง
หกสิบไปเช็คราคามาแล้ว แต่ว่าเขาขายห้าสิบเองอะ เฮ้ยผมยังไม่เคยเห็นร้านที่เขาขายแบบนี้เลยนะ จริงๆแล้วผมอยากเปิดนะ แต่เดี๋ยวรอผมรวยก่อน ช่วงบั้นปลายชีวิตอะไรเงี้ยถ้าผมมีเงินเก็บผมจะเนี่ยไปซื้อของแบบเนี้ยแล้วผมจะมาทำแบบทุ่มเททำทุกอย่าง ตื่นเช้ามาก็ต้อง <coughs> เตรียมตัวไปร้านเตรียมตัวทำจิ้มเลี้ยงลูกคือทำร่างกายให้เหนื่อยที่สุด ทำร่างกายให้เหนื่อยที่สุดทำให้เหนื่อยเลยคือไปรับมาเลยปลาหมึกรับปลาหมึกมาห้าสิบขายสี่สิบพอ ขายแค่สี่สิบอย่าไปขายหกสิบอย่าไปขายเจ็ดสิบอย่าไปขายแปดสิบ ขายแค่สี่สิบ อย่าไปคุยกับพวกนั้นพี่เสียจิตไม่ผมไม่ได้คุยพี่ไม่ได้ไปคุยแต่ว่าอันนี้พี่แค่อธิบายแนวทางให้ฟังว่าเดี๋ยววันหลังอ่ะอยากจะแนะนำให้ทำแบบนี้หรือไม่ถ้าสมมติว่า คนที่คิดแบบนี้วันไหนว่างแล้วลองไปทำดูลองไปรับปลาหมึกมาสักแปดสิบเก้าสิบแล้วแล้วก็ลองมาขายเจ็ดสิบ คือแต่ละที่ผมจะบอกว่ามันก็ไม่เหมือนกันหรอกมันขึ้นอยู่กับว่าความพอใจมากกว่าความพึงพอใจมากกว่าว่า อ่า <coughs> ลูกค้าเนี่ยที่มาซื้อเนี่ย เขาโอเคไหม คนมาซื้อเนี่ยเขาไม่ได้พูด คนพูดเนี่ยไม่ได้มาซื้อ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมจะบอกให้เลยว่าผมไม่ได้ซีเรียสนะ ว่า คุณจะวิจารณ์ว่าไงหรือว่าคุณจะบอกว่าปลาหมึกแพงคุณจะบอกว่าน้ำจิ้มเปรี้ยวคุณจะบอกว่าน้ำจิ้มหวานคุณจะบอกว่าวิจารณ์ได้ เพราะเราก็เป็นคนของสาธารณะแล้วก็ร้านเราเนี่ยเปิดแบบสาธารณะเราไม่ได้เปิดขายเฉพาะเมียคนเดียว เราเปิดให้ทุกคนเข้ามาทานให้ทุกคนเข้ามาซื้อเพราะทุกท่านเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนมีความคิดมีสิทธิ์ที่จะคิดได้ว่าเฮ้ยราคานี้มันแพงนะราคานี้มันเป็นแบบนั้นราคานี้มันเป็นแบบนี้ ทะลุพันตัวเมื่อคืนเมื่อคืนก็ขายพันได้พันตัวเหมือนเดิมชื่นชมพี่เก่งมากๆ พูดถูกต้องพี่เก่งเยี่ยมจริง ผมจะบอกให้เลยว่า <coughs> ผมนะผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินมาก เชื่อไหมถ้าสมมติว่า เวลาที่เราอยากกินอะไร สมมุติว่าผมอยากกินกุ้งเนี่ย แล้วมันมีกุ้งร้านหนึ่งที่มันอร่อยมากแต่ราคามันแพงมากแล้วอยู่จังหวัดอยุธยา แล้วถ้าผมอยากกินจริงๆหรือว่าถ้าภรรยาอยากกิน ผมก็ต้องขับรถพาเขาไปกินถึงแม้ว่ามันจะแพงแต่เราก็ดูด้วยค่าแรงที่เราได้ต่อวันแล้วก็การที่เราจะมาซื้อของแบบนี้ทาน มันโอเคไหมไม่ใช่วันหนึ่งเราได้ค่าแรงขั้นต่ำเราได้มาสี่ร้อย เราซื้อปลาหมึกไปไม้อย่างนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มันก็ถือว่าเราใช้เงินไม่ balance แต่สำหรับคนไหนที่เขามีกำลังคนไหนที่เขามีแรงที่เขาจะทานแล้วผมก็มั่นใจว่าของที่เราขายหรือว่าของที่มันออกไปจากเรามันเป็นของที่มันดีมันเป็นเกรดที่มันโอเคแล้วก็น้ำจิ้มที่เราทำเนี่ยมันอร่อย
คนคนนั่งกินได้
จริงๆผมคิดแบบนี้นะ ผมไม่เคยไปบ่นเลยว่าเวลาซื้อของมาแล้วแล้วเราไปเจอของแพงแล้วมัน ไม่อร่อยอีก แต่ถ้าไปเจอของแพงแล้วไม่อร่อยเอออย่างเงี้ยบ่นได้แต่ถ้าของแพงแล้วถูกใจเรา แล้วทานแล้วอร่อยผมไม่บ่นหรอก ยกตัวอย่างง่ายๆเลยฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยที่ผมทานประจำนะ อันนี้เหมือนโฆษณาร้านให้เขาเลย มีใครเคยทานน้ำส้ม มีใครเคยทานน้ำส้มประตูผีบ้างไหม น้ำส้มที่ร้านผัดไทยประตูผีมีใครเคยทานไหม มีใครเคยทานไหม นี่ผมนี่เป็นลูกค้าประจำนะ ผมชอบมากนะ น้ำส้มที่ร้านผัดไทยประตูผีมีใครเคยทานไหม อ่า คุณว่าน้ำส้มเขาแพงไหม อ่า เอาพูดตามความจริงว่าน้ำส้มเขาแพงไหม
ไม่มีทำอะไร
เออ มันแพงไงแต่มันอร่อย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมไม่เคยมานั่งคิดมากเลยนะว่าการที่เราซื้อน้ำส้มของเขามาแล้วว่าโอ้โหทำไมโคตรแพงเลยวะ แต่เราชอบอะ มันโคตรอร่อยอะคือแบบ น้ำส้มมันเป็นรสชาติที่ลงตัวมากและมีเนื้อแบบเยื่อๆมาด้วย ขายวันหนึ่งได้กี่บาทวันละแสนกว่าบาทฮะ ตอนแรกจะทำแบบเล่นๆตอนนี้ทำเล่นๆไม่ได้แล้วคือตอนนี้ ร่างกาย ไม่สบายนะเนี่ยวันนี้มีร้องเพลงด้วย วันนี้ไม่สบายก็แพงอยู่ครับแต่มันอร่อยก็ไม่มีคำว่าแพงใช่ก็ถึงได้บอกไงว่าถ้าสมมุติว่าทุกคนมาทานปลาหมึกถ้าสมมุติว่าผมขายปลาหมึกเนี่ยผมขายไม้ละสามร้อยเนี่ย ผมขายไม้ละสามร้อยก็ผมจะขายของผมอย่างเงี้ย ผมจะขายไม้ละสามร้อย แต่ก็ยังมีคนมาซื้ออยู่แล้วบอกเฮ้ย สามร้อยกูยังซื้อ แต่ซื้อเนี่ยแบบว่าในการที่เราชอบน้ำจิ้มเขา ซื้อในการที่เราชอบปลาหมึกเขา มันไม่มีคำว่าแพงหรอกนะถ้าสมมติว่าคนเราอะถ้าสมมติว่ามันชอบอะ แต่คนที่มา คนที่มาบอกว่าแพงคือพวกเนี้ยจะอยู่ในในในโหมดที่เขาจะเข้ามาปั่นเหมือนปั่นกระแส เมื่อก่อนขวดละร้อยอ่า ถูกมากครับหมึกพี่เก่งแถวบ้านผม ทะเลแท้ๆยังแพงเลยครับ ขึ้นอยู่กับความพอใจใช่ แต่ผมก็เห็นหลายคนนะ ผมเห็นหลายคนที่มีเม้นต์แบบนี้เข้ามาแล้วก็ เข้าไป เข้าไปตอบแทนผมเลยตอนที่ผมหั่นปลาหมึกอยู่ผมบางทีผมไม่ได้มองจอตลอดเพราะว่าผมหั่นปลาหมึกอยู่ด้วยไง เอ่อ ผมเข้าไปมองจอใกล้ๆแล้วผมเห็นบางเม้นต์ก็บอกว่าแพงก็ไปซื้อมาทำกินเองดีคะ ไม่ต้องมาซื้อเขาแพงก็ไม่ต้องซื้อค่ะอยู่ที่ความพอใจค่ะ ใครเหมาคะเจนนี่ครับร้านอยู่แถวไหนครับตลาดนัดครับ หักทุนแทบจะไม่มีกำไรถ้าคน ชอบแพงขนาดไหนเขาก็ซื้อถ้าอร่อยมันก็คุ้มใช่ครับ ใช่แต่ถามว่าหักทุนแล้วมันเหลือกำไรไหมมันก็เหลือคนเราอะนะผมจะบอกให้เลยว่าถ้าสมมุติว่าขายของแล้วไม่เหลือกำไรอะแล้วจะขายเขาจะขายทำไม มันก็ต้องเหลือกำไร แต่กำไรอาจจะไม่ได้แบบเต็มๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ห้าสิบ แพงอะไรคะน้ำตาลกี่บาทแล้วตอนนี้ ผมจะทำเหมือนที่พี่ทำคือจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องไม่ต้องขายปลาหมึกแบบพี่ก็ได้จริงๆแล้วอยากจะให้ เน้นที่ความขยัน พยายามทำอะไรก็ได้ทำเยอะๆ แล้วก็สู้งาน อย่าไปท้อ อย่าไปบ่นกับงานที่เราทำว่าเฮ้ย ทำไมมันเงียบจังเลยว่าคนวันนี้ บางทีแล้ววันแรกเราเปิดวันแรกๆ คนเขาอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ วันต่อๆไปคนอาจจะค่อยๆมาเปิดวันแรกสองคน วันที่สามสามคน วันที่สี่ห้าคน วันที่ห้าสิบคน คนอาจจะเพิ่มในวันต่อๆไปก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าสมมติเราเพิ่งเริ่มต้นทำแล้วเนี่ย อย่าไปทำ อย่าไปท้อตั้งแต่ตอนเริ่มทำ อย่าไปท้อ อย่าไปท้อ ชีวิตพี่เนี่ยผ่านมา โอ้ ไม่รู้กี่สิบงานแล้ว ทำมาเรื่อย ทำไปเถอะครับ ไอ้ตรงไหนที่ทำแล้ว มันได้เงินมาจุนเจือครอบครัว หรือว่าตรงไหนที่มันทำแล้วมันก็ไม่ได้ ร้ายแรงจนเกินไป ก็ถือว่า ถือว่ามันเป็นการ <coughs> มันเป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเรา แล้วก็เป็นการสร้างครอบครัว เพิ่งเข้ามาค่ะ แถวบ้าน แค่ สามนิ้วมือ แค่สามนิ้ว แค่สามนิ้วมือ เก้าสิบ
ประโยชน์แล้ว
คนที่ว่าเขาไม่เคยไปกินใช่ครับ ค้า